พี่น้องเอ้ย คนเฮานี่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน คือดังค้อนอาศัยไม้ นกไสอาศัยโกน คนอาศัยคน พึ่งกันโดยด้าม คามอาศัยหม้อ หมอมออาศัยส่อง ฆ้องอาศัยไม้ฆ้อง ตีต้องจั่งค่อยดัง สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังกลางแปลงขี้ดินแดงไงง่องช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่า มีชื่อเรื่องว่า ทฤษฎีรักนิรันดร์
เรื่องราวก็ได้เต้ยขึ้นค่ะพี่น้องคะ เมื่อสตีเฟนพระเอกของเฮานี่กำลังสิซิ่งจักรยานทะละแลกแท็กๆไปงานปาร์ตี้ สตีเฟนเองก็ฮู้จักผู้สาวผู้หนึ่งเด้ทีนี้ โอ้ คือน่ารักแท้ ชื่อว่าเจนค่ะ นางเอกของเฮานั่นล่ะ สตีเฟนเองก็ย่างไปถามนางเอกคนงามของเฮาว่าเจ้าเรียนอิหยัง นางเอกก็ตอบว่าศิลปศาสตร์ด้านกวีสเปนแล้วก็ฝรั่งเศส ป๊าด นางเอกนี่เก่งแฮงค่ะพี่น้องขา แล้วก็เลยถามผู้บ่าวกลับไปว่าเจ้าเรียนอิหยัง พระเอกก็ตอบว่าข้อยเรียนฟิสิกส์เด้อ ด้านดาราศาสตร์ ทั้งสองคนเว้ากันถืกคอบักอย่างคักค่ะ จนเขาไปนั่งเว้ากันอยู่ใต้บันได โอ้ย เว้ากันไปเว้ากันมา จนมาฮอดเวลากลับค่ะ นางเอกนี่ก็ย่างทะละแลกแท็กๆว่าสิกลับแล้วเด้ แต่ก็แล่นเอาเบอร์โทรมาให้พระเอกคือเก่า โทรหาแหน่เด้อ จำเบอร์โทรน้องได้บ่ ว่าซั่น มื้อต่อมาพระเอกเองก็ว่าสิโทรหานางเอก กำลังสิกดเบอร์โทรค่ะ ก็เหลียวไปเห็นนางเอกนั่งกับหมู่อยู่ กำลังสิย่างเข้าไปหา พอย่างเข้าไปหาก็ชวนนางเอกออกเดททันที นางเอกก็ฟ้าวตอบเลยว่าข้อยบ่ว่าง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดทีนี้พระเอกอะ โอ้ย ตายเสียใจเด้ ย่างออกมาซื่อๆ ในช่วงเวลาเรียนนั้นครูสอนก็เห็นแววทันทีว่าพระเอกนี่เก่งหลายค่ะพี่น้องคะ อัจฉริยะขั้นเทพจนเอิ้นมาเว้านำพุ้นเด้ พอมาฮอดวันอาทิตย์พระเอกเองก็ลัดถ่านางเอกเด้ เห็นนางเอกปุ๊บก็ชวนไปกินข้าวแลงกับพ่อกับแม่ทันที ว้าว บ่ธรรมดาเลยค่ะพี่น้องคะ ตัวนางเอกนี่ก็เชื่อเรื่องพระเจ้าเด้ บอกว่าพระเจ้านี่มีจริงแบบนั้นแบบนี้ แต่พระเอกนี่บ่เชื่อเด้ เพราะว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่พระเอกเองก็ซื่อๆบ่ได้สนใจอิหยัง แล้วก็ชวนนางเอกไปงานเต้นรำที่สิจัดขึ้นในมื้ออื่นมื้อฮือนี่เด้ค่ะ พอมาฮอดมื้อพระเอกเองก็มาฮับนางเอกอยู่เฮือนค่ะ นางเอกก็แต่งตัวบักงามปะล้ำปะเหลือค่ะ จนมาฮอดงานเต้นรำนางเอกเองอะก็ชวนพระเอกเต้นรำเด้ พระเอกก็ว่าบ่เต้น ข้อยเต้นบ่เป็น แต่ก็เว้าเรื่องดาว เรื่องพวกดาว พวกดาราศาสตร์ พวกนั้นพวกนี้ เว้ากันจนถูกคอค่ะ แล้วก็ชวนนางเอกขึ้นไปเบิ่งดาวเทิงหอคอย ตอนนั้นนางเอกตื่นเต้นบักคัก โอ้ย ดวงดาวมันคืองามคักแท้ ตอนนั้นโรแมนติกบักคักเลยค่ะพี่น้องคะ จนพระเอกเองได้ลอยจับมือนางเอกเด้ แล้วก็ชวนนางเอกเต้นรำแก้เขินค่ะ เต้นกันไปเต้นกันมา ทั้งสองคนก็จูบกันไปนำล่ะค่ะ พอมื้อต่อมานางเอกเองกำลังสิไปโรงเรียนค่ะ ทีนี้พอเปิดประตูออกมาก็เห็นแนวกินทันที พระเอกเอามาวางไว้ให้ โอ้ย คือมาน่ารักแท้ นางเอกก็อมยิ้มถือแนวกินเข้าไป โอ้ย แม่นข้อย ข้อยก็ยิ้มเนาะ ผู้บ่าวเอามาให้ ด้วยความเก่งของพระเอกเองนี่ครูก็มักเอิ้นมาหาอยู่บ่เซา มาแก้โจทย์ปัญหาต่างๆ ด้วยความเก่งอัจฉริยะของพระเอกนี่สามารถแก้โจทย์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เบิดเลย พอแต่หลังเลิกเรียนเท่านั้นล่ะพี่น้อง พระเอกเองกำลังสิย่างกลับเมือเฮือน แต่ก็ล้มหัวฟาดพื้นค่ะ หมู่พวกก็ฟ้าวแล่นพาพระเอกไปโรงพยาบาล ตอนนั้นพระเอกก็เริ่มรู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยบ่มีเหื่อบ่มีแฮง ย่างบ่ไหวแล้ว พอมาฮอดหมอก็บอกว่าเนี่ยพระเอกนี่เป็นโรคเซลล์ประสาทเสื่อม สิค่อยๆลืมแล้วก็สลายหายไป สุดท้ายก็ตายค่ะ แล้วพระเอกนี่สิมีเวลาเหลือแค่ 2 ปีเท่านั้น เตรียมจองวัดได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกเองนี่พอมาฮอดก็เริ่มเก็บโตเด้ บ่พ้อผู้ใด รวมทั้งหมู่ทั้งพวกแล้วก็นางเอกพร้อม บ่พ้อเลยค่ะ นางเอกโทรหาจั่งใดก็บ่รับสาย นางเอกเองก็ฟ้าวแล่นมาหาพระเอกเด้ ไปถามหมู่ถามพวกว่าเป็นหยังเนี่ย พระเอกคือบ่รับสาย สุดท้ายก็ฮู้ความจริงจากหมู่ นางเอกเองก็ฟ้าวแล่นมาหาพระเอกอยู่เฮือนค่ะ
พอมาฮอดเฮือนพระเอกเองก็ตีโปโลให้เบิ่งเลยว่าเจ้าของเป็นจั่งใด แล้วก็ไล่นางเอกหนีเด้ นางเอกก็บ่หนี พระเอกก็บอกว่านี่ข้อยสิอยู่ได้แค่ 2 ปีเท่านั้น เจ้าไปซะ บ่ต้องมาอยู่นำข้อย เดี๋ยวข้อยก็ตาย นางเอกก็สารภาพฮักทันทีค่ะ แล้วก็ย่างเข้ามาจูบสตีเฟน แล้วบอกว่าแม่นเจ้าสิตายภายใน 2 ปี ข้อยก็สิอยู่นำเจ้าซื่อๆ แล้วมื้อต่อมาพระเอกเองก็เฮ็ดโตตามปกติค่ะ ไปเรียนนำหมู่คือเก่านั่นล่ะค่ะ จนจบแล้วทีนี้ แล้วนางเอกกับพระเอกก็ได้แต่งงานกันท่ามกลางความสุขของพี่น้องป้องปายนั่นล่ะค่ะ และแล้วก็มีลูกนำกันค่ะ เวลานี้พระเอกเองก็เริ่มย่างบ่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มสิคลานลงบันได พร้อมกับเว้าช้าลงช้าลงเรื่อยๆค่ะ แต่ด้วยความเก่งของพระเอกเองก็เฮ็ดให้เจ้าของอะจบด็อกเตอร์ได้ค่ะทีนี้ พอมาฮอดเฮือนทุกคนก็ร่วมงานปาร์ตี้ยินดีกับด็อกเตอร์ที่จบใหม่ค่ะ แต่พระเอกเองอะก็เริ่มมีอาการจับช้อนบ่ได้เด้ ช้อนหลุดมือ เฮ็ดจั่งใดบัด สุดท้ายเองอะพระเอกก็ต้องนั่งรถเข็นค่ะ ส่วนเจนผู้เป็นเมียนี่ก็ให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดค่ะ บ่ถิ่มบ่ปากันจักเทื่อ จนมีลูกนำกันอีกสองคนค่ะ แล้วตอนนี้ชีวิตก็เริ่มยากลำบาก เพราะว่าเมียต้องแล่นเบิ่งลูกแหน่ เบิ่งผัวแหน่ เบิ่งไปเบิดทุกอย่างเลย จนพระเอกเองเนี่ยกำลังสิใส่เสื้อ พอใส่เสื้อแล้วแล้ว เอ้า ความคิดในสมองเกิดขึ้นค่ะพี่น้องคะ พระเอกเองก็เริ่มจัดงานสัมมนาเรื่องหลุมดำค่ะ เรื่องเวลาที่มีผลกระทบต่อหลุมดำ เรื่องนี้นะเฮ็ดให้พระเอกประสบความสำเร็จอีกเทื่อหนึ่งค่ะ จนหนังสือของสตีเฟนได้ตีแผ่ไปอีกเทื่อหนึ่งเรื่องการแผ่รังสีของหลุมดำค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ลูกชายกับลูกสาวของเขาเนี่ยก็เข้าโรงเรียนแล้วเด้ เริ่มใหญ่แล้ว ครอบครัวก็อยู่กันอย่างมีความสุขเด้พี่น้องคะ เด็กน้อยสองคนเล่นกัน พ่อแม่นั่งเว้ากัน โอ้ย มีความสุขแฮงตอนนั้น แล้วมื้อต่อมาพระเอกนางเอกก็พาลูกๆไปเยี่ยมพ่อปู่แม่ย่าอยู่เฮือน ซึ่งเจนเองก็เป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเข็นรถเข็นแหน่ ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ เฮ็ดทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องคะ แล้วตอนนี้น่ะ ตัวนางเอกเองก็เริ่มเมื่อยเด้ เพราะว่าลูกก็สองคน ผัวอีก โอ้ย เป็นภาระทุกสิ่งทุกอย่าง นางเอกก็เฮ็ดวิธีการคลายเครียดโดยการไปร้องเพลงในโบสถ์เพื่อผ่อนคลายค่ะ จนได้มาพ้อกับโจนาธาน โจนาธานนี่เป็นครูสอนเปียโนเด้อค่ะ นางเอกเองก็ขอร้องโจนาธานนี่ให้มาสอนลูกๆเขานั่นล่ะเล่นเปียโนอยู่เฮือน แล้วก็ได้มากินข้าวแลงกัน พอโจนาธานกลับเมือเฮือนนี่ พระเอกเองก็บอกนางเอกเลยว่าถ้ามีคนที่ดูแลที่ดี เจ้าก็ไปซะ เพราะว่าข้อยเห็นเจ้าเมื่อยหลายแล้ว จนสุดท้ายก็รับโจนาธานเข้ามาซ่อยเหลืออยู่ในบ้านค่ะ เลี้ยงลูกแหน่ เลี้ยงผัวแหน่ ซ่อยกันค่ะ มื้อต่อมานี่นางเอกนี่ก็ไปร้องเพลงในโบสถ์พ้อกับโจนาธานคือเก่าล่ะค่ะ และก็บอกโจนาธานว่าตอนนี้ท้อง โจนาธานตอนนั้น โอ้ แสดงความยินดีนำ เพราะว่าตอนนี้เป็นลูกคนที่ 3 แล้ว โอ้ ลูกสามคนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วงานปาร์ตี้ของครอบครัวก็เลยเริ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าการสิเปิดตัวหนังสือก็ปาร์ตี้กันก่อนเนาะ แล้วแม่พระเอกเองก็ย่างเข้ามาถามว่าลูกคนที่ 3 นี่เป็นของไผ เป็นลูกของโจนาธานหรือเปล่า ตอนนั้นโจนาธานย่างเข้ามาพ้อพอดีค่ะพี่น้องค่ะ โจนาธานเองอะก็เริ่มตีตัวออกห่างเลยค่ะ เพราะบ่อยากให้เกิดปัญหา โจนาธานบ่ค่อยเข้ามาซอยดูแลอิหยังทั้งสิ้นเลย หนีออกไปซื่อๆ พระเอกเองก็บอกว่านางเอกต้องการผู้ซอยเด้ ก็เลยบอกว่าให้ชวนโจนาธานกับลูกๆนี่พากันไปเที่ยว แล้วมื้อที่พากันไปเที่ยวค่ะพี่น้องคะ ทั้งสองเองอะก็ไปเที่ยวกับโจนาธานแล้วก็ลูกๆเนาะ ส่วนพระเอกนี่ก็เปิดตัวหนังสือเจ้าของเล่มใหม่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ จนได้น็อกเข้าโรงพยาบาล สุดท้ายเองงานเปิดตัวก็น็อกเข้าโรงพยาบาลค่ะ พระเอกก็ได้ พอพระเอกเข้าโรงพยาบาลค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดให้การไปเที่ยวของครอบครัวก็ได้จบลงค่ะ แล้วตอนนี้นี่ พระเอกก็เริ่มหายใจบ่ออก ใกล้สิตายแล้ว หมอก็บอกว่าต้องเจาะคอเด้ แต่การเจาะคอนั่นน่ะ มันสิเฮ็ดให้พระเอกนี่เว้าบ่ได้เด้ เพื่อเลือกชีวิตของพระเอก นางเอกก็ตัดสินใจเลยค่ะ ผ่าตัดทันที แล้วพระเอกอะก็เริ่มเว้าบ่ได้ค่ะ นางเอกเองก็เริ่มบ่ไหว ก็เลยรับพยาบาลผู้น่ารักนี่เข้ามาซอยดูแล โดยความอัจฉริยะของพระเอกนี่ก็สามารถจดจำคำทุกสิ่งทุกอย่างในกระดาษเพื่อสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างดี แต่ก็สิเว้าแต่กับพยาบาลเด้ บ่เว้ากับเมียเจ้าของ แล้วก็สามารถสะกดคำนี่ ใช้เครื่องสะกดคำนี่ เว้าแทนเจ้าของเด้ พิมพ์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 ไปแล้วก็เว้าออกมาเป็นเสียงค่ะ จนพระเอกเองก็สามารถใช้เครื่องนั้นได้ดี แล้วก็สามารถเขียนหนังสือเรื่องใหม่ได้อีกค่ะ เรื่องว่าเวลา ป๊าด เก่งคักพี่น้องคะ เว้าบ่ได้ก็สามารถเฮ็ดหนังสือได้อีก แล้วโตพยาบาลเองก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่น้องคะ จนนางเอกอะก็บอกว่านี่สิชวนพยาบาลนี่ไปอเมริกาไปเปิดหนังสือโตใหม่ ซึ่งพยาบาลนั่นก็บอกว่าสิไปนำแล้วก็สิไปซอย นางเอกเองก็อึ้งเลยค่ะว่าข้อยฮักเจ้ามาบักโดน เจ้าบ่เคยชวนไปจักเทื่อ แล้วพยาบาลเพิ่งมาน่ะ เจ้าก็ชวนเขาไป สุดท้ายเองอะ นางเอกก็ตัดสินใจย้ายของออกจากบ้านพระเอก แล้วเราทั้งสองก็เลิกกันค่ะ แล้วหนังสือของพระเอกเรื่องเวลาก็ได้ตีพิมพ์ออกมาขายค่ะพี่น้องค่ะ เป็นที่โด่งดังบักอย่างคักเลย ส่วนนางเอกเองก็ย่างเข้าไปในโบสถ์เนาะ ไปหาโจนาธาน แล้วทั้งสองก็ตกลงอยู่กินนำกันค่ะ แล้วพระเอกก็ได้เขียนจดหมายหานางเอกบอกว่าให้พาครอบครัวนี่มารับรางวัลเด้อ เพราะว่าราชินีนี่เชิญไป หลังจากรับรางวัลจากราชินีแล้ว ทั้งสองก็ได้ย่างออกมาเว้ากัน และก็เบิ่งลูกๆของเจ้าของนี่เล่นกัน แล้วเรื่องราวก็ตัดจบแบบงงๆค่ะ เรื่องราวในครั้งนี้ก็เป็นการถ่ายทอดจากเมียของเขานั่นล่ะ ก็คือเจนนั่นเอง แต่เจนเองก็เลิกลากับพระเอกแล้วก็ไปแต่งงานกับโจนาธาน แล้วก็อยู่กินนำโจนาธาน ส่วนโตพระเอกเองก็ได้แต่งงานกับพยาบาล อยู่กินกันบ่โดนก็ได้หย่าร้างกันค่ะพี่น้องคะ สุดท้ายแล้วสตีเฟนก็ได้ตายจากไปเพราะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในปี 2018 จ้า เรื่องราวของทฤษฎีรักนิรันดร์ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 7.7 ดาว ได้คะแนนจากบักเขือเทศเน่าอยู่ที่ 80% พี่น้องเอ้ย ให้เจ้าอดสาหยำกินขิงต่างข่า ให้เจ้าอดสาเว้านำสาวผู้ฮ้าย ซามได้สาวผู้ดีซะแล้ว จั่งใดจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ